มาเด้อเซิญแซบนำกัน มาเลือกคุณนะ ตับไก่นี่ครับ กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บความนัวกับ อบต.โชคพาสะแตก มื้อนี้ได้ข้าวปุ้น น้ำยาไก่แซ่บๆนัวๆมาฝากมาต้อนครับผม ส่วนกับแกล้มก็เป็นกะหล่ำกรอบๆหวานๆเลยมื้อนี้ มามาเซิญแซ่บนำกันซาลาลา มื้อนี้สิเทออกใส่หม้อเลยเด้อครับโอ้เทออกจากหม้อเลยมื้อนี้ครับ เบิ่งเลยครับผม ยั่วๆเลย โอ้คักมื้อนี้ <laughs> อ้าว นะ ตอดไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยมื้อนี้ มามา เซิญแซ่บนำกันซาลาลา ขอลองมึงคำแรกก่อนเลย อู้ ข้าวปุ้นก็ได้ กินยำใดก็แซ่บข้าวปุ้นนี่ มาเด้อ เซิญแซ่บนำกัน อืม เบิ่งเนื้อไก่ก็ได้พูดอะ เปื่อยดีขนาดยังวะ เบิ่งกะหล่ำครับ กะหล่ำของกรอบดีขนาดหวานครับ เป็นกะหล่ำปลูกเองเด้อครับ มาเลือกคุณนะ ตับไก่นี่ครับ น้ำยาข้นเข้มข้นดีขนาดเลยครับ ไก่ก็เปื่อยดีขนาด ข้าวปุ้นกับเส้นเหนียวนุ่มดีขนาดเลย
อืม อืม
เบิกว่า แซ่บ กับกระหล่ำด้วยครับ คักเลย เด้อ เชิญแซ่บน้ำการ เบิ่งครับผม ตอนใหญ่ๆเลย ยุ่มเลยครับ เชิญแซ่บนำกัน หานิ้วยุ่มเลย คักขนาด เบิ่งรสเปื่อยดีขนาดเลย แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ มันกระหล่ำเด้อโอ้หวานดีกระหล่ำ แซ่บครับผม แซ่บผมมันแซ่บธรรมดา แซ่บ อีหลีอีหลอ จังไรคลิปนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์หรือติชมมานำแหน่ครับ เพื่อที่ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ